สวัสดีครับ สวัสดีในวัน ฝนตกอีกแล้วครับ ไม่มีที่ไปไหนครับ พามาบนกระชังเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ <coughs> มากับโกพลครับ หายไปหลายวันครับ ไปปฏิบัติภารกิจลับครับ ลับใบมีดตัดหญ้าครับ เป็นเดือนเลยครับ วันนี้มีพี่มาด้วยหนึ่งคนนะครับ เพื่อนโกพลครับ เอากุ้งเป็นมาครับ ผมไม่เคยเอากุ้งเป็นขึ้นตกบนกระชังนะครับ วันนี้เดี๋ยวว่าจะลองเอากุ้งเป็นตกบนกระชังดูครับ ไม่รู้จะได้ปลาอะไรบ้างครับ แต่ว่ากุ้งไม่มีออกซิเจนนะครับ ไม่รู้ตายหมดหรือยังครับ เขามาตกกันก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ผมยังไม่ว่าง เพิ่งว่างได้มาครับ เดี๋ยวให้โกพลมารับตรงนี้ครับ มาลองดูครับวันนี้เอากุ้งเป็นตกบนกระชังดูครับ เดี๋ยวมารับเราแล้วครับ น้ำกำลังขึ้นพอดีครับ ไม่รู้จะเหลือกุ้งเป็นสักกี่ตัวครับตอนนี้ นั่นน่ะเดี๋ยวโกพลตกในช่องนั้นเนี่ย ช่องเดิมมัน ปลาหมาอัน อ๋อ ใช้ได้นั่นนะ ปลาเล่นั่น ปลามงอะนะ ปลามง มันชอบไอ้กุ้งเป็นนั่น ปลามงมันชอบไอ้กุ้งเป็น พ้นหนังเพลวแทน พ้นหนังเพลวว่า ตายหมดแล้วก็พ้น
ยังเป็น ยังเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวเป็นสักนิดดิ เอาไป ไปทางหลังนี่ครับ ครับ วันนี้ผมติดปลาทูแขกมาด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกุ้งเป็นก่อนครับ ไม่รู้เหลือกี่ตัวครับ สัก 4-5 ตัวก็ยังดีครับ ถ้าไม่เป็นก็จะกลายเป็นกุ้งหาเองนะครับ คราวนี้วันนี้ไม่ได้กุ้งซื้อนะครับ เป็นกุ้งกุลาดำนะครับ นี่ครับ เรามาดูตอนนี้กุ้งเป็นเหลือกี่ตัวครับ วันนี้เป็นกุ้งแบบนี้นะครับ มันคือกุ้งอะไรนี่ กุ้งกุลา กุ้งกุลาดำนะครับ ตอนนี้ตายแล้วครับ เหลือเป็นอยู่ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย เอาไปสักสองตัวพอครับ อ้อ ยังเหลือเป็นอยู่หลายตัวอยู่ครับ ผมเอาไปสี่ตัวนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมเอาไปสี่ตัวครับ นี่ครับ เป็นไหมเนี่ย เป็นไหมนี่ ไม่รู้เป็นหรือตาย ตายไหมเนี่ยมึง อ๋อ ยังเป็น สี่ตัวครับ แล้วก็เอากุ้งตายไปสักไม่กี่ตัวครับ เดี๋ยวเราไปใช้ปลาทูแขกเอาครับ นี่ครับ เอาไปแค่นี้ กุ้งหาเองนะครับ วันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับ จากกุ้งเป็นเป็นกุ้งหาเองครับ นี่ครับ ไป ลองดูครับ 3 โมงครึ่งแล้วครับ เหยื่อกุ้งหมดไปนานแล้วครับ ฝนก็ยังไม่แล้งนะครับ ยังตกปรอยๆ อยู่ครับ ยังไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแต่เหยื่อปลาทูแขกครับ เดี๋ยวลองตกต่อดูครับ เพราะว่าน้ำเริ่มใสแล้วครับ ตอนมานี่น้ำออกสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้น้ำ <coughs> เป็นสีเขียวแล้วครับ มาลุยด้วยเหยื่อปลาทูแขกต่อครับ เหยื่อกุ้งไม่ประสบความสำเร็จครับ เอ้ย มันเงียบจริงๆ ฝนตกวันนี้ผมจะนั่งตกตรงนี้แหละครับ ไปไหนไม่ได้ครับ เปียก กล้องก็ถ่ายไม่ได้ บนเรือพี่เขาได้ปลาไปหลายตัวแล้วครับ มา ลุยด้วยปลาทูแขกต่อครับ ยังไงก็จัดเป็นเหยื่อเด็ดผมแล้วครับ เพราะว่าเหยื่อกุ้งที่หามานี่ไม่เคยได้ปลาสักทีครับ แต่ถ้ากุ้งซื้อยังพอเคยได้อยู่นะครับ เอา ปลาไปไหนเหมาะ ปลาไปไหนเหมาะ น้องไม่เคยลืมคำเว้าคำว่า ไหนอะปลา เหยื่อยังเหมือนเดิมครับ มีหัวปลาทูแขกอยู่หัวหนึ่ง เดี๋ยวเกี่ยวทิ้งไว้เล่นๆ ครับ เพราะว่าวันนี้ก็เบ็ดเบอร์ 7 เบ็ดตาเล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เบ็ดเล็กเหมือนเดิม เดี๋ยวจะตีทิ้งไว้ใต้โฟมสีเขียวนั่นครับ เผื่อได้ปลาแกงกลับบ้านครับ <coughs> นี่มีหัวปลาทูแขกอยู่ครับ เกี่ยวทิ้งไว้ น้องไม่เคยลืมคำเว้าคำว่า โอ้ ทำไมมันเกี่ยวยากเนอะ เอาละ แข็งครับ นี่เกี่ยวหัวปลาทูแขกตีทิ้งไว้ครับ หย่อนตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้มันเป็นช่องเหมือนกับช่องปลาน่าจะว่ายไปว่ายมาอยู่ครับ มาอย่างนี้ครับ น้องไม่เคยลืม โอเค ตามนั้น นี่หัวปลาทูแขกนะครับ นี่ชิ้นปลาครับ ลุยปลากันต่อครับ วัดครับ โอ้ โอ้ โอ้ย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 ปลาอะไรอ้าวปลามองเอ้ยไม่ใช่ปลาตาโต ปลานี้แรงดีนะครับ ปลาตาปลาไข่ตาจ๋องนั่นก็บอลแต่ตัวใหญ่ นี่ครับ ปลาตาจ๋องอะไรก็บอลนะ ครับ ตาจ๋องตัวใหญ่ แรงมาอันนี้ เอากินหางก็พลัด ต้องใช้เหยื่อชิ้นเล็กๆครับ ปลากินผิวน้ำนะครับ โอ้โหปลากินครับวัดครับโอ้ย นี่ครับ เผลอไม่ได้ครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับตาจองอีกแล้วครับ ตาจองแล้ว เผลอครับจะไปเปลี่ยนเหยื่อคันเหลืองนะครับนี่ไซส์สวยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ ตาจอง อ้าวกินอีกแล้วครับกิน วัดครับไม่อยู่บ้านตาจองนี่สวนเหยื่อนะครับเมื่อกี้นี่เหยื่อเราหย่อนปุ๊บนี่สวนเลยครับ ฝนก็ยังไม่แรง กินอีกแล้วครับ วัดครับอยู่ไหม ดึง อยู่ตาจองอีกแล้วครับ นี่ครับไซส์นี้ตลอดเลยครับกินหนักด้วยครับ ฝนตกอย่างนี้ไม่รู้ปลายังอยู่ไหมครับ น่ายังอยู่ครับยังอยู่ กินอยู่ครับ วัดครับไม่อยู่ กินตื้นกว่าเดิมอีกครับ โอ้โห ลอยมาเลย อะไร ตาจองอีกแล้วครับ <laughs> แรงดีจริงๆ กินแล้วครับ กินแล้ว วัดครับโอ้อยู่ครับ แรงดีมากโอ้เอาขี้ตังครับ ขี้ตังหน้าแห้งเอ้ยขี้ตังพริกครับ ขี้ตังพริก กินตื้นมากนะครับ ปลากินผิวน้ำเลยครับวันนี้หาปลาแกงเรา <coughs> อะไรครับบอล อ๋อ กินแล้วครับ วัด ดึงครับดึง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 กดกดกดปล่อยดึงปล่อย วัด ไม่อยู่ อะไรวะ นี่ถ้าเป็นคันชิงหลิวนะครับ ผมไม่มีชิงหลิวนะครับนี่ถ้ามีชิงหลิวนี่ผมว่าตกมันเลยครับ กินครับ กินกินดึงดึงดึง ดึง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 วัด ดูครับ คราวนี้เป็นกล้วยญี่ปุ่นครับ กล้วยญี่ปุ่น เดี๋ยวเช็คเหยื่อคันเหลืองหน่อยครับ เอา ปลาไส้ตันครับ ทำเหยื่อได้นะครับเนี่ย ผมจะลองดูครับ ปลาไส้ตันนะครับ มีอะไรมากินปลาไส้ตันแล้วครับ นี่ครับเป็นปลาไส้ตันที่ผมเกี่ยวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับกินลงไปแล้วครับ วัดครับ นี่ครับ กินปลาไส้ตันนะครับ โอ้โห ข้างปลานะครับไส้สวยเลยครับกินปลาไส้ตันที่ผมเกี่ยวเมื่อกี้นะครับนี่ครับ <laughs> ปลาไส้ตันที่เราเกี่ยวเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ข้างปานชมพูครับ ฮะ ปลาข้างไฟมันมากินปลาไส้ตันผมเกี่ยวปลาไส้ตันมันกิน <laughs> ปลาไส้ตันติดมาได้เดียว ครับ กลืนเลยบาง นี่ครับ ข้างปานครับไส้สวยเลยครับ มันชอบนะบางนะ อยู่ตรงนี้ไม่เปี้ย <coughs> อยู่ตรงนี้วันนี้ปักหลักเลย <laughs> ไม่ไปไหนแล้ววันนี้ปักหลักอยู่ตรงนี้ อ๋อปลากินครับดึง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 แล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยดึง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  ยังดึงอยู่นะครับคันนี้ก็กินครับคันนี้ก็กิน คันไหนวัดก่อน วัด คันนี้วัดก่อนแต่ปลาไม่มา วัด วัด อยู่แล้วครับ อ๋อขี้ตังครับผม นี่ครับ ลงปล่อยให้กินสักพักครับขี้ตังพริกครับ มาอีกแล้ว ขี้ตังพริก วัด วัดซ้ำอีกทีอยู่ไหม อ๋ออยู่ครับโอ้ ปลาครับ เอาแล้วปลาอะไรเนี่ยโอ้ โอ้อ๋อขี้ตังหน้าแห้งครับ นู่นตามกันมาเป็นฝูงเลยครับเอา ว่ายตามกันขึ้นมาเป็นฝูงเลยครับ นู่นครับเป็นฝูงเลยครับข้างล่างครับเดี๋ยวผมยั่วไว้นี่น่าจะเข้าสวิงนะครับเป็นฝูงเลยครับขี้ตังหน้าแห้งครับมาแล้วครับตามขึ้นมาเป็นฝูงเลยครับเมื่อกี้ ขี้ตังหน้าแห้งครับผม ใช้สวยครับตามมาเป็นฝูงเลยข้างหลัง <laughs> กลืนเลยครับตัวนี้ หน้าแห้ง โอ้กลืน โอ้โหเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้ขี้ตังหน้าแห้งนะครับเมื่อกี้ตามขึ้นมาเป็นฝูงเลยครับ เอาปลาครับ กินครับ ดึง วัดครับ วัดซ้ำอีกทีครับปลาอะไรนี่ อ๋อขี้ตังหนังสือครับ ขี้ตังหนังสือครับผม หนังสือครับหนังสือดึงวูบเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ หนังสือ หนังสือหนังสือ โอ้ยลื่นครับ นี่ครับขี้ตังหนังสือครับ มันกินช่องเดิมมันนั่นดิค้านะเนี่ย ช่องนั้นแน่แล้ว ต้องใส่มันหลองนะกูนะตรงนั้นนะ ก็วันนี้อย่างเยอะนะ เอาปลากินครับโอ้ คันโกงไปแล้วครับ อยู่ไหมเนี่ยผมวัดไม่ทันนะครับวัดครับวัดอยู่ไหมโอ้อยู่ครับเห็นไหมครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ มันคือโอ้อ๋อขี้ตังหน้าแห้งครับตัวเล็กครับผม ดึงคันโกงไปเลยครับ เอา เร็วขี้ตังหน้าแห้งครับ ว่าดึงคันเราโกงเลย <laughs> เขาคือขี้ตังหน้าแห้งยอดนักวิ่งนะครับ อันนี้หน้าแห้งครับผมกลืนอีกแล้วครับ นี่ขี้ตังหน้าแห้งอีกตัวนะครับวันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ นี่คือยอดนักวิ่งนะครับ กลับแล้วครับวันนี้ครับ6 โมงแล้วครับได้ปลาแกงเยอะมากครับวันนี้เป็นวันที่ ผมตกได้ปลาแกงเยอะจริงๆครับ นี่ครับ มีขี้ตังหน้าแห้งขี้ตังหนังสือมีปลาตาจอง เป็นวันที่เฮงครับก็จวนบอก <laughs> นี่ครับ ได้ปลาเยอะจริงๆครับวันนี้ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ